สภาพเนี่ยอย่างกับคนเมาเหล้ากล้าขับรถไปได้ยังไงเนี่ยนี่ถ้าไปบวกกับเสาไฟฟ้าหรือชนคนตายขึ้นมาเนี่ยจะทำยังไง นอนไปเลยเดี๋ยวแป้งข้าวต้มใส่ชามให้
ไม่ต้องหรอกเอาไปวางไว้ในครัวแหละ
อ้าว
พี่ไม่อยากกินแล้ว พี่เวียนหัว อยากจะอ้วกขอนอนเลยแล้วกัน
ที่พี่มึนหัวเนี่ยก็เพราะว่าหิวข้าวไงจะนอนทั้งๆที่ท้องว่างได้ยังไง ทำตัวเป็นเด็กไปได้น่ารำคาญ พี่พงษ์ พี่พงษ์มาดูเพื่อนหน่อย
ไอ้พงมันไม่อยู่หรอกมันไปเข้าเวรแทนพี่คืนนี้พี่ลาป่วย
โอ๊ย พี่ก้าน ลุกมากินซะ นี่แป้งปรุงรสที่พี่ก้านชอบเลยนะใส่น้ำส้ม2ช้อนน้ำปลา1ช้อนพี่ก็แค่คนๆแล้วก็กินได้เลย
เอาวางไว้ตรงนั้นแหละเดี๋ยวพี่ลุกไปกินเองแป้งกลับบ้านไปเถอะ
แล้วนี่ ยาหลังอาหารใช่ไหม
ก็ พวกยาแก้ปวดยาแก้อักเสบอะ
นี่จะ2 ทุ่มแล้วนะพี่ก้านพี่คิดจะกินกี่โมงเนี่ย
เดี๋ยวพี่หายเวียนหัวก่อนแล้วพี่จะไปกินนะ
แล้วถ้ามันไม่หายล่ะ
พี่ก็จะนอนนะ
หรือพรหมขีดไว้ให้ใจเราห่างรักเราจึงจืดจางหมดสิ้นทางร้างไกล
นั่งแบบนี้พอไหวไหม
มีแค่เราจะได้ไหมคู่กันตลอดไป รักไปตลอดกาล พระพรหมพยศพาเราแยกทางคลื่นลมจมอับปางเธอจึงลาร้างไป ได้โปรดเถิดนะคืนรักแท้มาได้ไหมพระพรหมโปรดอุ้มใจ ให้เขามาอยู่เคียง ความรัก ยากนักเกินห้ามข่มใจ แค่เพียงให้เขามาเคียงชิดใกล้ ได้ไหมให้ใจเราครองรักนิรันดร์
พี่การจ๋าพี่กินข้าวหน่อยนะร่างกายจะได้แข็งแรงแข็งแรงแล้วก็กินยาแผลพี่เนี่ยก็จะได้หายเร็วๆถ้าพี่ไม่เห็นแก่แป้งก็ เห็นแก่ตัวเองหน่อยเหอะพี่อยู่ที่นี่คนเดียวญาติพี่น้องก็ไม่มี ต้องดูแลตัวเองให้ดีๆสิ
ความรัก ยากนักเกินห้ามข่มใจ อยากเพียงให้เธอมาอยู่ชิดใกล้ ได้ไหมให้ใจเราครองรักนิรันดร์